ขอบคุณ ทางการถ่ายทอดสดนะครับโดยซูเปอร์ซับไทยแลนด์นะครับที่ติดตามอยู่ครับขอให้เชียร์กันสนุกสนุกนะครับนะฮะถือว่าทีมขึ้นมานะครับบอสทนนี่ นะฮะถือว่าเป็นคนรัก ฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมนี่มากันอย่างเนืองแน่นครับ ทางสเตเดียมครับรูปแบบของ New Generation ใหม่ครับ เอาเลยครับเริ่มเกมครับ จอร์ดี้บาร์กับวัฒนพันธ์ครับขยับขยับเป็นจอร์ดี้ครับโอ้โห เอาเลยครับ ยิงก็สวยครับรับก็สวยครับวุฒิชัยปันยองเอาเลยครับคลอดมาด้านในวัฒนพรมง ดักลาดโอ้โหไม่โดนครับจังหวะนี้ถือว่าครับเอาเลยครับอย่าไปไหนครับจองจินยองขวาลงจุกคนลุยโอ้โห โอ้โหพลิกจังหวะเดียวครับจองจินยองเอาเลยครับดิน สดเต่ง เอาละครับคลอดเข้าไปดักลาดได้มงโอ้โหหลุดไปเลยครับ โอ้โห สวยงามครับจอร์ดี้ จอร์ดี้คู่ขาตอกส้นสวยครับเอาเลยครับ ลากเข้าไป แล้วก็จิ้ม ขวาจะกดชยาเอาเลยครับเอา แล้วก็รอดพ้นมาได้ครับโอ้โห นี่ถือว่าอันตรายครับ เอาเลยครับ มาอีกเลยครับเติมขึ้นมาธีรพัฒน์ลากลาก ลากเปิด เอาเลยครับจังหวะนี้ เป็นประตูเลยครับ จังหวะลากเข้าไปแล้วก็บอลนั้นยัดเสาแรกครับ จองจินยองไปทางซ้ายทางซ้ายมองเปิดดักลาดมง นาทีบาปครับสามนาทีนะครับ เอาเลยครับเปิดขึ้นมา ปล่อยเลยครับความเก่าของวุฒิชัยครับ โอ้โหประสบการณ์ เอาเลยครับแล้วก็อาจารย์พลศักดิ์ครับเป่า นกหวีดนะครับสัญญาณ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
ในครึ่งเวลาแรกครับ
ทั้งสอง
ที่เอาละครับ battle กันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับสี่สิบห้านาที เอาละครับวางลูกนี้ติดกำแพงนิดนึงครับโอ้โหเฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับ จังหวะนั้นถือว่าได้เสี่ยงกันวุ่นเลยครับดูครับมาแล้วครับมองจังหวะนี้โอ้โห ถือว่าช็อตสวยครับ วัฒนพรเลยครับ มีความสวยงามครับเอาเลยครับเปิดเข้าไปใหม่ดักลาด เจอ ทางด้านเอสสันเลยครับ ที่ก็ไม่สามารถที่จะมาในสนามได้ก็ชมอยู่ครับ ฮะเป็น เอาเลยครับ อันตรายเลยครับอดิเทพ โอ้โหจังหวะดักลำหน้าไม่ได้เลยครับเอดสันนี่เร็วครับ ชัยวัฒน์ เอาเลยครับ มีธงขึ้นก่อนเลยครับ นะครับยังไม่ได้ประตูครับรอมเอาเลยครับเติมขึ้นมาครับชัยวัฒน์ คลอดด้านในโอ้โหไม่มีใครชาร์จครับยังได้อยู่ครับอัคเดช อัคเดชเปิดยอด อยู่ที่ชัยยา เอาอัครมอัครมอัครมจะยังไงลากลาก ยัดโอ้โห ไม่ได้ครับอัครมโอ้โห เปิด โอ้โหเกือบไปครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับโอ้โห กินกันไม่ลงครับสมันเกลือครับเสมอกัน